ชิปรำชาวนะพอดีสามชิาวนี้ยืมน้ำมูกันวันนี้ติดหนีชายยายไม่ถูกไป<อ>ติดมาให้ลุนนิีน้ยไกคุยกระเดงเด้อนาะุาจบ,บาน,นี่กันนี่กันปนองเป็นกรกระบาบเนาะทังน้องนันผุนบ่ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเดอ้เอพ่อแม่พี่น้องวัชรภูสุคนกับมาพบมาพกกบบา่อกัาบัจิคือเก่าเด้อเนาะกามือนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบาจัจิเองเนอะอยู่ที่เพื่อนของอ่าเอื้อเอื้อพิงพี่น้องเลยอ,อ่าก็คือไม่ห่างลูกศรเนาะพ่อแบาขีดจักมากพี่น้องอมากด้วยกับบ่าวคำพันน้ำเน่เนาะอ่าแล้วก็ทางบ่าวตาพันน้ำเน่เนาะบ่าวคำสบายดีเดอ้อสบายดีเด้อโดย การคือเมื่อนี้เราพ่อพี่น้องทางบาตาเพิ่นน่ะมีคุณยายเจดีคุณยายเจยบุญเพิ่นเนาะอ่าเป็นผาเงินมาให้ทางบาตาปิดสะพานบนไทยให้มามอบให้กับคือของเพิน่นเนาะการสำรับเมื่อนี้เราพ่อพี่น้องเหลือตาจิตีเองเนาะสี่ถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละอ่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเคเด้อเนาพ่อพี่น้อง เนาะพอพี่น้องก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะก็ทงบรริาเองก็ไายบรรยากาศเนาะบรรยากาศยามนี้เนาะมันกับบุคคลคือยามผ่ายยามฝนเลยพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปทางไหนเนาะอ่าก็โหูเกียวสุ่มหูสุงตาเนาะอเดี๋ยวนี้มีแถบกับแดดพี่น้องเลยม้อนคักม้อนเน่เนาะนี่ก็ได้นี่แหละทางพระตาพันก็พากันไปเนาะอ่าตามไทยทางน่าด้วยภูมิปัญญาโตนี้กะ อยังไปบึงเพื่อนอยู่ไปสันเนาะทางบอคคําพุ่นกะพุ่นได่พี่น้องอ่าอยู่หันแหละเนาะกะบ่จิได้กะสิถ่ายบรรยากาศนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วกะสิเข้าไปตามทยอ่าทางอ้ยพเพิ่นนําแน่เนาะอืมอ่าเป็นจังได๋เนาะอพี่น้องเอ้ยเนาะหาทางน้องมกเพิ่นกเอาลูกกินนมอยู่พี่น้องเอ้ยกะบรรยากาศเนาะโอ้ยเนาะอพี่น้องคักแน่ดีได Hãy nhanh điên, nắng vào vinh ông yêu phụ nè? I think yêu phụ nè, à, phụ nè. But ta phái, yêu phụ nè, uhm. uhm. phụ nè. Hm. Hm. Phụ nè. Hm. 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 มีแนวบ่เนาะก็คือบอกดิเนาะพี่น้องโยกไปหอดใช้แบบนี้เนาะก็เดี๋พี่น้องเดินปันทิโยกไปหอดใช้อี่เนาะโยกมื่อเฮือนเพิ่มเพิ่ี่น้องเป็นยังไงท่านนี้ไฟฟ้าบ่สงสัยเป็นเชียวนะไฟฟ้ามาใส่บ่เนาะพี่น้องเนาะยันแมนอยู่พี่น้องเลยนั่นแหละเนาะทางบ้านจีดิงก็คือว่าเนาะพี่น้องกันมานล้วกัน ดีผมดีใจเลยเป็นอาที่ว่าทางเยื่อเฟินย่านเมนอยู่พีดก็ได้อ่าอุ้ยลมเนาะลมเลยกัลมเด็ดนะเนาะงพี่น้าเอ้ยสบายดีอ่าสบายดีสบายดีเนาะสบายดีเด้อเนาะนอนนอนนอนโยโฮมคือลมแท้นี่เน้องพี่น้องถ่ายคลิปกป็นอย่างง่ายเลยเนาะมันอ่าลมน้ำเนาะวัตถาประเทศอย่างก่อนตรงมิก นเสียสายไฟบ่คือสายไฟ่นกเิเนาะเออเอมแมนนจะแมนอยู่มันนีก็ได้เอ้ยไมยังเฮะห้อนบ่กางวันอยู่พุ่นบ่ได้แมนบ่ดเพราะว่าต้องจะนั่งอยู่กับมี่อากาศห้อนเข้ามาเนาะกับมีแต่ผัวน้องได้พันนอนถัดพอพันบนต้นไ สองมื่นไดแล้วทำกันกับร้านด้านบ้างนี่นะดูของไอ้พงเม้นบ่โดงโอ้นี่กาคึ้นนี่กาเป็นนักแห้งเนาะคืนนี่ตาเป็นเต็นรอยพูแน่นี่นะโอ้ยโอ้ยจะเลยโทมาทูพงมาช่างกาเพิ่นโอ้เนาะมีแต่คนเป็นไข่เป็นแนวเนาะโอ้ยนี่นะนี่หมูวแหละกลับไปอืู่เงิน เงินไก่เนี tamam. so, ่ยย oh. ืมเงินยืมเงินเท่าไรยืเงินลำชิบลำชาวเนี่ยสามชิบชานี้ยืมน้าหมูกันวันนี้ติดหนีชายาอีกไม่ดูไปติดมาให้เงินกันไปติดเอาอย่างนัไข่ยงมหนาวเนาะติดดานติดดายก็ไม่ได้ขับพนมอยติดหมเงินให้คนแมนแมนแมนติดยาไก่ เฮงพดก็ได้ทรตุพงมาชักให้เลยชาวช่องเขีมชามทิพันชักให้เพิ่อนมาใจเพิ่นกวดให้เพ so, ิ all, oh, right? no. ่อนมาบวกวดบวกวดบ่อันนี้น้องกวนน้อยเสียดะยำหนีเนาะมีแต่คนเจ็บกับผาู้่ันเนาะนอนผ่อนจหนอนหนาวอันนี้อันนี้คือลมแท้นี่เนาะลมคักลมแน่ดีนี่ ลงเวลาแค่ตอนวินเนาะฉััตโมนที่นู่ออนนนู่นเนาะทำเนพืนแบบนีมีแต่ผมืมแต่ว่ผ้าผ้าผ้าไมันบริส้เขา่าเป็นบ่แล้ออกกวก่ากะคือว่านี่เนาะคนองเนาะโตทางพืนเมวิสัยเป็นบ่ดู้น้องอก,กัเบกโตนน้โตก,ตกหลายพนโตกะคือว่าเลยนอคไทยนกับสุบงเฮง <S <S <m> ว่ามันกาคือว่าเมฆกันนี่ไรเนี่ยพิดนเ,เน่นะในทางเืน้องกาผากัี่ตล,ลูกพกน่ <c oughs> ดีแหละนงกาบูนผ้งกคือการคุยกับเอื้อน้องเนาะผึ้งก็คือาเด็กเนาะแต่ทางเรื้อเด็กมาก็ดีแ้่เด็กมาแค่กลัวพากันกันย,นนย,า,งยางอยู่แบบนี้แ่กล <c oughs> ัวพากั <c oughs> นง่มื่นเนาะแต่น้มือเนาะห้อนกาห่อนนะ เลกเดินเต่นขึ้นกะลูกกะให้หนิงกะให้ให้อยู่บ่ให้ห่อนห่อนดินอนมาได้นอมาได้มีแต่ชองเที่ยงนี่แหละป่ามีมืออิ่มมันนั่นกะให้ถุงนอนเลยกะพูดมิชาลาพูดนนอนเนาะห่อนเฮงเนาะจำควมเช็ดนาะมีแจวิ่งให้เนี่ยเด้อดอยดยเอาเดี๋ยวเอาดอยเนาะเนาะส่วนแรก็คือว่าเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งทา้งเมตาเพิ่นกับเอ้อผมพิ่นก่อนเด้อโอเคโอเคเอพี่น้องเลย เบิ่งก่อนเนาะอ่าเป็นจังได๋จังได๋อ่าแล่เนาะพี่น้องพากันนั่งเบิงไม้แยงเบิงไม้เนาะเพิ่นสิพากันอ่าไปซื้อบ่เนาะอ่าโดยจังได๋โอ้โดยเอาสบายดีเด้อน้องบ่ตาก็สบายดีเนาะโดยบ่คพร้อมเนาะบาจิตจับเงินจับคบ่แบ่งให้บ่จิตนําบ่ได้อยู่นี่แหละ่ตาเบิ่งเพิ่นส่งสลิปเงินเข้ามาก่อนอื ยังๆๆอือบ่ได้เติมลายมือแล้วอันนี้ตัวนี้อือน้องพี่น้องบ่ตาไปเว้า1,500บาทพี่น้องเลยบ่แต่จริงแล้วเงินน่ะ1,100บาทนพี่น้องโอ้ยขอโทษขออภัยนํานกเว้าให้เพิ่นลายแล้วกอ่ะเนาะไอ้เนาะกยังอยู่1,080บาทคับ4,000กีบเนาะอ่าพี่น้องอ่ะเา บ่ไก่เดีเด้อน้อสุเจ้าบดนี้อันนี้ก FC เนาะเพิ่นกอ่ากระบากเนาะทางตรงนั้นเพิ่นบ่อ่าเพิ่นกเมากต้มขนมเนาะเหลือเล็กๆน้อยๆนี่แหละเพิ่นก็ได้อ่าจังได๋กราบขอบคุณเพิ่นนะน้องเอ้ยเนาะโตยประาเนดีแฮนะขอะด้วยเด้อโยนอตา บได้ถามทีรามเกียงบดอกพี่นอเลยมีแต่ว่าคนอยู่ดีมีแห้งเลยมาทำนี่ก็ใหนกับพื้นไปหาเพื่อนซอยเท่ากันเท่าเอาพี่นะประมาณนี่แหละการเลื่อนการเนดีกัสบสาแผ่นไม้การสิองตพี่เาประมาณเกซืสิบห้าชื่อชื่อชืม่บ่แต่น้คนเซีนเฮือนไม่บอ่ากเห็ดบริทโน้เลยนกเป็นเกล้าไลเบิ้งเบิ้งผู้ใัเอฟซเพื่อนโบ่ออันนี้เกิืกับฮว่า ได๋ยไมคันคนเฮาอนาคตที่ชยมันก็ต้องฮู้จักก่อนเนาะว่าเออจักแนไม้เท่าใดเบิดน้อยหลายเท่าใดเากําลังถึงบ่เนาะมันประมาณัไดก็จังช่วยได้เนาะแน่ๆนี่เดดอ่อนนี่าติพี่น้องเาป้าลุงผู้ที่ว่าเพิ่นเป็นมาเบิ่งให้เฮา่นะเออเพิ่นเอิ้นไม้หยังเอิ้นเพิ่นเเท่าใดเนาะถามเพิ่นก็คักอื ว่ามันกันสีโอเคผู้เคนผิดสร้างนะก็มันจะเบิ่งเตหูดูแต่ตาคือเพป็นว่าแหละโบลงมือเฮ็ดเลยกับโบเคยเฮ็ดโบเคยจับเคยบายนี่กับโบจักชำผู้คนเคยเฮ็ดเคยทำเนาะพี่น้องเนาะฮะสำหรับคลิปนี้ก็สีประมาณนี่แหละจ้าโอเคได้เยเด้อเด้อเนาะโดยเจ้าสบายดีสบายดีเนาะอ่ะไปน้องบอตาก็ไปหากินเข่าก่อนเนาะอยากเข่าเลยได้มีเข่ารบบอตาบอไว้แล้วนั่นแหละเนาะ พะวันนี่แกงจูงนาวันนี้น่หนา้าไม่ไมท่งงางกระดาเพื่อนของน้องเมข้นนอบร่า,าที่ว่าได้ซื้อมาไว้พี่น้องโอ้เจ็ดเป็ดเม็ดผันได้พี่น้องเลยอ,อันละสามเซน3ามเซนสามเซนหาแต่ว่าเพินใครให้สามเซนเพิ่นวานนอเพนตุทดให้เพิ่นบ่อนะน้ะอพี่น้องเลย มีแต่ว่าโอ้ดีมุดีใจนําเด้อเนาะฮะที่ว่ามีทางปุญญาเจดีปุญญาเจบุญเพิ่นแปะเงินแปากรรมมาให้เนาะงพอพี่น้องจะได้จะไดนก็ขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อเนาะดีใจเนาะธรรมชาติเต็งกันแหละที่ว่าเห็นทางนะเออเพิ่นได้เนาะมีแต่ว่าเพิ่นโยพี่น้องโย อ่าเพิ่นวาเพิ่นซื้อสายพาบ่มาให้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยปะนพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะเนาะจังได๋เดี๋ยวทางบ่ิเงเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิได้ขอตจคลิปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดุคนอยู่ดีมีแฮงเนาะสําหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่สิเดงเนาะขอกล่าวคําว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง